อ้าว โอ้โหโอ้ย ว้า เฮ้ยใครอ่ะ Who's that
พ่อเองโว้ย
โถป้าป๋าผมเป็นยังไม่หิวเลยนะ
ไม่ได้มาตามไปกินข้าวแต่พ่อมีธุระจะขอคุยด้วยสักหน่อย
อะไรกันนะ อะ อะไรกันอีกล่ะป้าป๋า
นี่ดิเลก พรุ่งนี้นะ พ่อเชิญเพื่อนของแกกับเพื่อนของพ่อมากินข้าวเย็นกัน พ่อเชิญเจ้าคุณปัจจนึก นี่ เจ้าพลนิกรเพื่อนของแกน่ะเขาโทรมาบอกแกจำไอ้สองคนนี้ได้ไหม ฮะ
อ๋อไอ้พลไอ้นิกร จำได้ป้าป๋าเดี๋ยวนี้มันยังกระล่อนอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะป้าป๋า
โอ้ย เขาแต่งงานมีเมียแล้วทั้งสองคนนั่นแหละ
โอ้ my god ไอ้พวกนี้มันเป็นอยู่ดีไม่ว่าดีนะป้าป๋า
พ่อก็เห็นเขามีความสุขดีนี่หว่าก็มีอยู่แต่แกคนเดียวเท่านั้นที่แปลกประหลาดผิดมนุษย์เขา ถึงเวลาสมควรจะมีเมียได้แล้วแต่แกไม่รู้จักหาแปลกมาก
โอ้ ว่าแปลกป้าป๋า อะไรแปลกผมก็อยู่ดีมีสุขของผมอยู่แล้วนี่ป้าป๋า อย่างนี้ป้าอ่ะป้าป๋าถือไว้ก่อนนะ อ่ะ นี่ป้าป๋าครับถ้าป้าป๋าเป็นห่วงนักแล้วก็ว่าผมเนี่ยนะจะไม่มีเมียแล้วก็ งั้น ผมสร้างขึ้นมาเองเลยดีไหมป้าป๋า
เฮ้ย อย่าจังนะแกพ่อไม่เอานะ
น่าทำไมล่ะป้าป๋านี่ ผมจะทำออกมาให้สวยเลยนะป้าป๋าและเหี่ยวย่นอย่างป้าป๋าเนี่ยไม่มีหรอกนะ
นี่ แกอย่าแก่วิทยาศาสตร์นักเลยดิเลกเอ้ยเอาไอ้ที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติมันเถอะ นี่เป็นอันว่าพรุ่งนี้เพื่อนแกเขาจะมากันนะแกก็ออกจากคุกสักวันหนึ่งนะ
เฮ้ย ป้าป๋ากินเข้าไปได้ยังไง
อะไรสารเคมีเหรอ
โถ อะไรนะแก้วนี้มันคืออะไร
อะไรคืออะไร
เมื่อกี้เดินไปแล้วคว้ากิน
ฮะ
ไอ้แก้วนี้มันก็คือ
คืออะไร
มันคือ
คืออะไร คืออะไร
มันคือน้ำป้าป๋า
โอ้โธ่ไอ้บ้าทำเอาตกใจหมดเอาละเอาขึ้นไป โอ้ยขืนอยู่เป็นบ้า โอ้ยเต็มทีครับเจ้าคุณ
เป็นยังไง
ไอ้เจ้าดิเลกลูกชายผมเนี่ยวันวันมันคลุกแต่ในห้องทดลอง
อะไรนะพี่นัน
สืบวงตระกูลเลยเจ้าคุณเลย
เหมือนกับแบบ
นี่นะ
ประภาลูกสาวผมครับ วันวันก็คลุกอยู่แต่ในครัวทำกับข้าวกับปลาไปงั้น เรื่องผู้ชายไปเลยไม่สนไม่สนเลย
อย่างนี้มันน่าจะแนะนำให้เจ้าดิเลกลูกชายผมรู้จักไว้บ้างเผื่อว่า
ยังไม่ให้ก่อนไป
หนุ่มๆสาวๆสมัยนี้มันต้องให้รุ่นเรานี่ชักนำไอ้เจ้าเขาเหล่ากออะไร กันอยู่วางใจได้นะเจ้าคุณนะ
ความจริงนะแม่ประภาเนี่ยผมก็ชวนแกมาแต่แกไม่ยอมมาครับ เอาอย่างนี้สิครับ
ร้อน
ถ้าวันหน้าพอดีเหล็กว่าง ไปแวะเยี่ยมที่บ้านผมบ้างผมยินดีต้อนรับขับสู้เต็มที่
ขอบคุณมาก
ครับผม
เชิญเชิญเชิญ
ครับครับครับตามสบายนะครับ
พบกันที
ครับผม
ไอดีใจจริงๆนะที่ได้พบกับแก
เฮ้ย
ไม่ทราบว่าแกยังทะลึ่งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
นะลิ้นหน่อยดิ
การลิ้นนะ แต่ก่อน ไอ้โน่นหนักตัวเก่า
อะไรหนักวะน้ำหนัก
อีกคนหนึ่งยิ่งบ้าหนักเข้าอีก
พูดไม่มองอีก
หวน หวนลูกพ่อนี่ที่ลูก
ใครเรียกวะอ๋อไอ้ตัว เฮ้ยดัก How you ดักฮะอะไรโทษวะอะไรโทษเหม็งติงอ่ะ อะไรโทษไอ้ซับผมอ่ะ
ไอ้สมิงติงเลยวะไอ้นี่ แปลกจังเลยว่ะ
อยู่หลายประเทศนี่หว่า
มันไม่ได้แปลกธรรมดานี่เข้าขายบ้าแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแหวนเพชรติดมืออีก
ไอ้นี่มันบ้าด้วยนะมองหน้าสิเวลาพูดด้วย ไอ้นี่มันบ้านะบ้าด้วยรวยด้วยแต่เมียมันสวย
ฮะ
เมียมันสวยนี่ไง
เออชมหน่อยเว้ย
รอเมียมัน
เป็นไงพระเอกเว้ย ดัก
แต่นี่นะตั้งแต่มีมันออกมานะพ่อมันช้ำใจตายแล้วพ่อชื่อกิมเบ้
อ๋อเหรอ
โอ้
งั้นต้องขอแสดงความยินดีด้วย
องอายาลา
แสดงความยินดีเรื่องอะไร
อ้าวก็แสดงความยินดีที่มีเมียสวยไงครับ
เออลองอกไปทีหนึ่งนึกว่าแสดงความยินดีเพราะพ่อฉันตาย ดัก
ด้วยอันนั้นด้วยยินดีด้วย
ยินดี ตามสบาย ดื่มแล้ว
เฮ้ยอย่าไปถือมันไอ้นี่มันบ้ามันไม่ใช่บ้าธรรมดาบ้ามากด้วยเลี้ยงมันไว้ดูเล่นนะเพราะว่ามันกินอาหารไม่ค่อยจุก เอาไว้ลูบหัวเล่นยามเหงา
กินได้แล้ว
ไปแล้วโน่นนะนันทาชื่อนันทาเมียกันนันทาแล้วนี่ดิเลก
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ไอ้หงวน
แต่เสียใจจังเลยที่แต่งงานแล้ว
เฮ้ยไอ้ด็อก
ฮะ
ไอ้ด็อก
อะไร
เองต้องเสียใจ
เพราะอะไร
เหมือนเดิมเลยฮะนี่
เลือกเอาจะเอาตีนกาอย่างเดียวหรือจะเอาตีนควายขึ้นนะ
ทำตาอย่างนั้นสิ ฮะไอ้ด็อกด็อกเหล็ก
นี่สารภาพเลยนะว่าอุตส่าห์หมายตาไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อนี่เป็นใจเหรอ
นี่
อยากเปลี่ยน
มันนี่
อะไรเล่าไอ้กูคุยกับมึงอะเมียกูเดี๋ยวไอ้หงวน
ไอ้ที่สวยๆอย่างเงี้ยนะแล้วสดๆทำไมไม่ชวนมาบ้างฮะ
ต้องถามไอ้ก่อนเรื่องนี้ต้องหาไอ้ก่อน
อะไรวะ
สนใจเหมือนกัน
นี่ไง
ถามผู้ผลิต
หลบ
หัวเอง
โหนะ
ถามผู้ผลิตสิไปถามว่ามีอีกไหม ผู้ผลิตพ่อเธอไง
ขอโทษครับคุณอา
ว่าไง
คือไอ้กรมัน
ตอนแรกก่อนนึกว่าหัวกระไดนะตอนไปบ้านไทยใหม่ๆ
นะไทยนี่มีอีกไหมครับว่า ผมชอบ
มีสิ ขนาดจะไปไพ่นี่แค่ sample เท่านั้น
เหล้าจีนสีแดง
ของจริงยังอยู่ในสต็อกยังไม่ได้แกะกล่องออกมาโชว์ สวยกว่านี้ แยะเลย
อยากเห็นจังเลยครับ
อยากเห็นเหรอ ถ้าอยากเห็นจะตามให้ดูเดี๋ยวนี้เลยว่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาสิ คุณอาครับเดี๋ยวผมมีเรื่องปรึกษาแป๊บนึง ไปยืนตรงโน้นก่อน คือว่า
ร้อนมาก
character
เชิญครับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
น้องครับ
อ๋อค่ะ
คือพี่อยากจะแนะนำตัวนะครับ พี่น่ะเป็นประธานของมูลนิธิแห่งหนึ่งที่กำลังมีโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนกำลังเดือดร้อนไปทั่วเลย
อ๋อค่ะ
เราก็เลยอยากจะ ช่วยเหลือโดยการ เรียรายเงินนะครับรายละเอียดมีให้อ่านด้วยนะครับเนาะสักครู่นะครับ
ไหนอะคะพี่
เดี๋ยวพี่หาก่อนแป๊บเดียว
โอเคโอเคค่ะ
อันนี้แหละครับ
ถึงจะไม่หล่อเหมือนคนอื่นแต่ผมจะไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อ เออ
อุ๊ย <laughs> ผิดอันครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> อุ๊ยต้องอีกอันนึงครับผิดนะครับ อันนี้แหละครับถูกต้องเลย
เจอหน้าทีไรหัวใจชอบหายตัวเพราะมันมัวแต่ไปอยู่กับ เธอข้างใน
อุ๊ย <laughs> ผิดอีกแล้ว
อ๋อค่ะ ผิดบ่อยนะคะ
คราวนี้ถูกต้องแน่นอนเลยครับเดี๋ยวนะครับเอ๊ะมันไปอยู่ที่ไหนเอกสารผมพกมาซะเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ใช่แล้ว อ่านซะนะจ๊ะ
โรตีใส่ไข่ใส่ใจรักก๋วยเตี๋ยวใส่ผักแต่รักพี่ใส่ใจ
อุ๊ยผิดเป็นครั้งที่สาม
ค่ะ
ผิดซ้ำผิดซาก <laughs> ขอโทษนะครับเดี๋ยวหาที่ถูกต้องให้ครับ
พี่คะ
ครับ
หนูว่านะคะพี่ไม่ต้องหาแล้วค่ะพอดีว่าฝนก็มีเหมือนกันค่ะพอดีว่าได้มาจากมหาลัยค่ะน้ำท่วมอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลย
โอ้ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ หนูให้พี่เลยค่ะ
รายละเอียดนะครับ กินทานน้ำหลังฝนคนเรียกรุ้ง แต่อยู่สูงกินจันทร์นั้นราหู เล็มหญ้าอ่อนต้อนไว้ไม่น่าดู แสนอดสู เรียกโคแก่แน่แท้เอ่ย มีเตรียมไว้เลยนะเนี่ยแสดงว่าคนจีบบ่อยละสิท่าอย่างเนี่ย